อ้าวแล้วต่อไปโอ้อันนี้พี่น้องคนเราเชียงใหม่มาจากได้อู้เมืองละตรงนี้อ่าขอขอบคุณและอนุโมทนา คุณแม่จันสมนันตาและก็ครอบครัวมาจาก บ้านสันทราย นะครับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
Four, this is four, and five turn.
เอาวันนี้คุณแม่จันสมนันตามากับลูกๆ
Six, go forward, and seven,
หลานๆเนี่ยนะครับสี่ห้าท่าน
and one from your left.
มา ขอรับเป็นเจ้าภาพ
And slowly look up your arms
ไทยธรรม ชุดละหนึ่งพันบาท ถวายพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สะเดาะเคราะห์สืบชะตาหลวงส่ง
and swing your right hand.
ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
Keep this figure until the end, until seven.
ในนามของวัดพระสิงห์วรม หาวิหาร
Six, go forward, and seven, cross,
ขอขอบคุณและอนุโมทนา
and lower your arm
คุณแม่จันสมนัน ตาและก็ครอบครัวเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้เอาคุณแม่ยื่น
like this.
มือมาเนอะ
Three, you fix this figure until seven, four, go forward,
อ่ะ ขอ เมตตาบารมี องค์หลวงพ่อพระพุทธสิงห์
five, always turn, and go forward, six,
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงใหม่และแผ่นดินล้านนาไทยขอได้โปรดเมตตาประทานพรให้กับคุณแม่จันสมนันตา
seven, and then start again. This is number three.
และก็ครอบครัว
Fix this figure until seven.
ได้ประสบโชคดีมีชัย
Five, always turn.
คุณแม่จันสมคิดหวังสิ่ง ใด
Six, go forward,
ที่ชอบ
and seven, cross.
ประกอบด้วยธรรมและไซขอสิ่งนั้นจงสำเร็จดังมโนรสทุกอย่างทุกประการขอให้คุณแม่จันสมมีความสุขสำราญเบิกบานใจนะคุณแม่เนอะตลอดปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
Seven. This is five, always turn. Six, go forward, and then seven.
และตลอดไปโดยเทิน
And then slowly change.
อ้าวมอบมือกับคุณแม่ไปแล้ววันนี้จะปิ้งหรือยังครับผม อ๋อจะไปที่
This is number three.
อื่นแทนอ๋อ เชิญเลยคุณ
Fix this figure until seven.
ครับขอบคุณนะครับคุณแม่เน อะอ่าคุณแม่จะไปที่อื่นต่อ
And then go forward, five turn,
อ่าทุกโชคดีทุกท่านมา มาด้วยกันนี่เนาะ
six, go forward,
เอามาด้วยกันครับขอบคุณคุณแม่อ้าวเข้าบ้าน
seven.
เลย
And then now the next figure is called roll the ball. Number three,
เก็บไว้ที่เนื้อที่ตัวนะลูกเลิกปัญหาใดๆต่างๆขอพรจากองค์หลวงพ่อเด้อ
four forward, five turn, six forward,
จะประสบความสุขสำเร็จ
and cross with your right.
ทุกอย่าง ครับ ก็ขอเชิญเลยนะ
So the next one is run to your left.
ครับพี่น้องศรัทธาสาธุชน
อารักแผงลี
ทุก ท่าน ขณะนี้พระสงฆ์สามเณรท่านก็กำลังกระทำภัตกิจอยู่นะครับ บนพระวิหารก็ยังมีพระสงฆ์ที่ท่านกระทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วพระ อาจารย์สาธรอาคโรก็
Forward and seven cross,
กำลัง
and then
ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับทุกทุกท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นการส่ง ท้ายปีเก่า
Swim with this finger until the end.
และก็ต้อนรับปีใหม่ปีมะเสงงูเล็กที่กำลังจะมาถึงอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับและที่โต๊ะบูชาตุงประจำปีราศีเกิดวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่ผ่องพันธ์ชาวประยูร
Turn.
วันนี้ได้มา ปฏิบัติหน้าที่เป็นจิตอาสาตอนนี้ทำหน้าที่แทนสามเณรน้อยซึ่งกำลังไปฉันภัตตาหารเพลอยู่นะครับได้
And slowly lower your both arms
รับความกรุณาจากคุณแม่ผ่องพันธ์
like this.
ชาวประยู
And then keep it
ร วันนี้เมื่อวานท่านก็ได้มาช่วยงานเป็นจิตอาสาช่วยงานทางพระศาสนาช่วยงานวัดพระสิงห์เป็นมหารัตนอุบาสิกาแก้ว
at the side of you and pull forward.
มหารัตนอุบาสิกาแก้วของวัดพระสิงห์วรมหาวิหารกิจการงานของวัดเกิดขึ้นครั้งใดคุณแม่ผ่องพันธ์ชาวประยุนท่านก็จะมาช่วยสนับสนุนมาช่วยเสริมมาเพิ่มมาเติมมาเป็นแรงกายแรงใจด้วยตลอดเวลาขอขอบคุณและอนุโมทนาเป็นอย่างสูงด้วยณโอกาสนี้นะครับเอาพี่น้องครับขอเชิญเลยนะตอนนี้ใครจะบูชาตุงตัวละหนึ่ง